เก่งนี่ ว่าไงไข่ปิ้งปริญญาเอกเจ๊งแล้วเหรอถึงได้มาหาบเร่ขายเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> สุดท้ายก็ไปไม่รอดสินะ ถ้าตัดสินใจมาขายตรงกับฉันตั้งแต่ทีแรกอะป่านเนี้ยก็คงไม่ต้องมานั่งตากแดดตากลมให้ตัวดำสกปรกแบบนี้หรอก
พี่คะพี่คะไข่ปิ้งไข่ไงพี่
3 ฟอง 20ครับ
งั้นหนูเอา3 ฟองค่ะ
3 ฟองนะ
ส่วนฟองหนึ่งตอกใส่แก้วนะพี่
อ๋อเอาแบบสุกมากไหมครับ
ไม่สุกมากค่ะ
ไม่สุกมากเนาะ นั่งรอก่อนนะครับ นี่ครับ ซอสตรงนี้นะครับ อีก2 ฟองนี้ใส่ถุงเลยนะครับ
ใส่ถุงเลยค่ะพี่
สบายใจเนาะแก เออเดี๋ยววันหลังเรามากันอีกไหม
โอเคได้เลย
เนาะ รถเราจอดตรงไหนนี่ อ๋อ
เฮ้ย แก ฉันอยากกินไข่ปิ้งนะน่ะร้านหาบเร่แบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นไม่ได้กินนานแล้วด้วย
เออเออเอาดิแกทำบุญแล้วอิ่มอกอิ่มใจก็ต้องอิ่มท้องด้วยอะเนาะ
ปะ พี่คะไข่ปิ้งขายยังไงคะ
3 ฟอง 20ครับ
เก่งนี่ ทำไม นายมาขายไข่ปิ้งอยู่แถวนี้ล่ะไม่เจอกันเกือบ10 ปี
อ้าว มิวกับบีมนี่สบายดีไหม
ดูจากสภาพพวกฉันสิ สบายกว่านายแล้วกัน แล้วนี่นายสืบทอดกิจการไข่ปิ้งจากป้าศรีเหรอ ทำไมไม่ทำงานทำการดีๆล่ะ
นี่ก็งานเราไง แม่ขายไข่ปิ้งเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราไม่อยากทิ้งมันไป
เฮ้ย นายเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะ อย่าบอกนะว่า นอกจากจะเป็นแค่พ่อค้าขายไข่ปิ้งแล้วเนี่ย นายก็ยังอยู่วัดปะเนี่ย เอามาให้ฉัน3 ใบ
อ๋อ พอดีว่าตั้งแต่แม่เราเสีย ก็ไม่มีใครเลย เราก็มาอยู่วัดนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปข้างนอกแล้วนะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นะ20 บาท
นี่เก่ง เอางี้ไหม เรามีงานดีๆแนะนำให้ มาทำงานกับเราดีกว่าไหม งานดีมากเลยนะ แค่นายมาเป็นลูกขายของเราอ่ะ นายก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆ พูดนิดๆหน่อยๆ
งานอะไรเหรอหมิว ทำไมมันดูง่ายจัง
ง่ายสิ แค่นายมาสมัครกับเราอ่ะก็ได้แล้ว จะได้ไม่ต้องมานั่งขายไข่ปิ้งฟองละไม่กี่บาทอยู่แบบเนี้ย อ๋อเนี่ย ฉันก็ชวนบีมาทำแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ตอนเนี้ยหัวหน้าทีมอ่ะก็ขับรถหรู แล้วสักวันนะ พวกเราก็ต้องรวยแน่ๆ นายมาทำด้วยกันไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก เราอยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่อยากเปลี่ยนอาชีพอะ
ฉันอุตส่าห์ลดตัวลงมาชวนพ่อค้าขายไข่ปิ้งอย่างนายไปใช้ชีวิตให้มันดีกว่านี้ คนอย่างนายเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรดีนะ จะบอกว่าโง่ก็ไม่ใช่ นายนี่มันซื่อบื้อจริง
นั่นสิเก่ง ทำไมปฏิเสธโอกาสดีๆแบบนี้ล่ะ อายุอานามก็เท่าไหร่ละ ไม่คิดถึงเรื่องอนาคตบ้างเหรอ
ช่างมันไปเถอะบีม เก่งมันก็ฉลาดแต่เรื่องโง่ๆไม่รู้จักคิด ชีวิตมันก็คงเป็นได้แค่เด็กวัด นั่งขายไข่ปิ้งจนวันตายอยู่ในวัดนี่แหละ เชอะ
ดรเก่งคะ นักลงทุนตกลงเซ็นสัญญากับเราเอาไข่ปิ้งของเราไปลงขายร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ
เหรอครับ พี่ต้องขอบคุณน้องแป้งมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้พี่มีวันนี้
โอ๊ย ปวดท้องจังเลย รีบจนลืมกินข้าวเช้าอีกแล้ว
อันนี้น้องแป้ง ถ้าไม่รังเกียจเอาไปกินก่อนได้นะ พี่ปิ้งเอง
เฮ้ย จริงดิ หนูกินได้พี่หนูไม่รังเกียจหรอก ขอบคุณพี่มากเลยนะ กินแล้วนะพี่ อืม หอมอร่อยมากเลยพี่ แล้วพี่เอาเวลาไหนไปปิ้งอ่ะ
พี่ปิ้งขายเฉพาะวันอาทิตย์อะ และนี่ก็เหลือจากเมื่อวาน
อืมเหรอ เยี่ยมไปเลย นี่ขนาดไข่ค้างคืนแล้วเนี่ย ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
ขอบคุณที่ชมนะ ไป เราไปหาอาจารย์กันเถอะเผื่อน้องแก้วิทยานิพนธ์
อืม เอากินเดี๋ยวนะ ไปด้วยพี่ พี่เก่งพี่เก่ง พี่เก่งสนใจทำธุรกิจกับหนูไหม
ธุรกิจอะไรเหรอแป้ง
ก็ไข่ปิ้งของพี่นี่ไง
ฮะ
พอดีบ้านหนูอ่ะทำธุรกิจเบเกอรี่แล้วก็ร้านอาหารอยู่ แล้วตอนนี้หนูก็ใกล้จะเรียนจบแล้วด้วย ก็เลยกำลังจะว่าเริ่มสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะ แล้วหนูก็กำลังสนใจธุรกิจ SME อยู่ พอมาเจอไข่ปิ้งของพี่อ่ะ หนูก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา พี่สนใจไหม
ยังไงเหรอแป้ง แล้วไข่ปิ้งของพี่มันเอาไปทำธุรกิจอะไรได้อะ
ได้ดิพี่ ไข่ปิ้งของพี่อ่ะรสชาติอร่อยมากเลยนะ แล้วก็เข้าถึงทุกคนได้ง่ายด้วย ถ้าเราเอาไปทำแบรนด์แล้วการตลาดดีๆ ต้องไปได้ไกลแน่เลย
เอาดิ พี่ยังให้ไข่ปิ้งของพี่อะออกสู่ตลาดอยู่เหมือนกัน
ดีเลยพี่ แล้วเราก็ทำแบรนด์ ไม่หรอกค่ะ มันขึ้นอยู่กับไข่ของพี่ด้วย ไข่พี่ทั้งหอมทั้งอร่อยนี่คะ
เอ่อ นี่พูดถึงไข่ปิ้งใช่ไหมครับ
ใช่สิคะ
อร่อยจัง ไข่ก็หอมมากด้วย เอ๊ะ นี่มันหน้าเก่งนี่ ทำไมมาอยู่ในแพ็กเกจดีๆแบบนี้ล่ะ บีม บีม แกซื้อไข่ปิ้งนี้มาเหรอ ทำไมฉันเห็นมีหน้าเก่งอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่ ฉันซื้อมาเอง ก็ฉันเห็นใน TikTok อ่ะ คนแชร์เยอะมากเลยนะ ไข่ปิ้งปริญญาเอก เห็นว่าเจ้าของอ่ะจบด็อกเตอร์ ก็เลยตั้งชื่อนี้ ฉันก็เลยซื้อมาลอง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของไอ้เก่งมัน
เฮ้ย จริงดิ นี่มันจบทั้งด็อกเตอร์ ทั้งทำแบรนด์ออกมาใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เมื่อวันอาทิตย์อ่ะ เรายังเจอมันขายไข่ปิ้งอยู่วัดอยู่เลยนะ
นั่นน่ะสิ ไปอาบน้ำเถอะแก เดี๋ยวไปเข้าโรงงานสายอ่ะ
อืมเออเออ
ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้งไหมครับพี่ ไข่ปิ้งไหมครับ
ไข่ปิ้งเลยค่ะ
3 ฟอง 20ครับ
เอาสามฟองค่ะพี่
3 ฟองเนาะ เอาแบบสุกมากไหมครับ
เอาแบบนี้สุกๆค่ะ
สุก
ขายดีไหมพี่
วันนี้ขายดีมากเลยครับ
เหรอ
วันอาทิตย์พอดีว่าลูกค้าประจำก็จะมาซื้อ
นี่แกชวนฉันมาทำบุญหรือชวนฉันมาหาไอ้เก่งกันแน่เนี่ย
เออนะ นั่นด็อกเตอร์เก่ง เจ้าของธุรกิจไข่ปิ้งปริญญาเอกนี่นา
เออใช่ แต่ทำไมมาขายอีกแล้ววะแก
ว่าแล้ว ว่าต้องไปไม่รอด ว่าไงไข่ปิ้งปริญญาเอกเจ๊งแล้วเหรอถึงได้มาหาบเร่ขายเหมือนเดิมเนี่ย
เฮ้ยแกเบาๆดิ นี่ในวัดนะ
เออรู้แล้วนะ แต่ <laughs> สุดท้ายก็ไปไม่รอดสินะ ถ้าตัดสินใจมาขายตรงกับฉันตั้งแต่ทีแรกอะป่านเนี้ยก็คงไม่ต้องมานั่งตากแดดตากลมให้ตัวดำสกปรกแบบนี้หรอกหยิ่งนักเหรอ
อ้าวหมิว จะมาว่าให้เราทำไม
ก็คิดว่าจบด็อกเตอร์มาจะมีปัญญามากกว่านี้สุดท้ายก็เจ๊งไม่เป็นท่าต้องกลับมาขายไข่ปิ้งหาบเร่กระจอกเหมือนเดิม ปริญญาคงไม่ช่วยอะไรนายได้เลยสินะ ก็อย่างที่เขาบอกว่าความรู้ท่วมหัวเนี่ยเอาตัวไม่รอดจริงๆ
นี่หมิว ธุรกิจของเราไม่ได้เจ๊งหรอกนะ แถมยังไปได้ดีซะด้วย แต่วันนี้มันวันอาทิตย์ วันหยุดของเรา เราเลยมีเวลามาหาบขายให้ลูกค้าประจำของเรา เราเริ่มต้นมาจากการหาบเร่ขาย เราไม่อยากลืมกับพืชของตัวเอง ว่ามีทุกวันนี้ได้ยังไง
เราขอโทษนะเก่ง
การที่เราจบด็อกเตอร์ ไม่ได้แปลว่าเราจะใช้ชีวิตติดดินแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ พวกเธอก็เลิกดูถูกคนอื่นไปวันๆได้แล้ว เอาเวลาไปตั้งใจทำงาน ทำธุรกิจในฝันให้ประสบความสำเร็จเถอะ ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้งปริญญาเอกครับ ไข่ปิ้งครับ ไข่ปิ้งปริญญาเอกครับ ไข่ปิ้งไหมครับพี่